ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ล่าสุดนี้นะครับมีรายงานข่าวว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกำลังจะเป็นอิสระครับโดยได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในพระราชพิธีมหามงคล และจะพ้นโทษในทันทีไม่ต้องรอครบกำหนด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ ทุกคนครับราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่ประกาศพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีผลบังคับใช้ในวันถัดไปก็คือวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำประมาณ ห้าหมื่น รายจากเรือนจำทั่วประเทศตามมาตรา ห้า นอกจากนี้ครับยังมีนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับสิทธิ์เข้าหลักเกณฑ์ลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวอีกกว่า สองแสน ราย รวมทั้งมีรายงานข่าวนะครับว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะได้พ้นโทษเป็นอิสระโดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดโทษในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เนื่องจากเป็นผู้ถูกคุมประพฤติที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวตามมาตรา สาม ครับของพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษฉบับดังกล่าวซึ่งระบุเอาไว้ว่าผู้ต้องโทษดังต่อไปนี้ให้ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวไป หนึ่ง ผู้ต้องกักขัง สอง ผู้ทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ สาม ผู้ได้รับการปล่อยตัวคุมประพฤติ สำหรับกลุ่มผู้ที่ถูกคุมประพฤตินะครับที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รายทั่วประเทศ นายทักษิณเป็นหนึ่งในผู้ถูกคุมประพฤติสามารถเดินทางไปรับใบบริสุทธิ์จากเรือนจำได้ภายหลังครับเนื่องจากไม่ได้อยู่ในเรือนจำเพราะได้รับการพักโทษไปอยู่นอกเรือนจำก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากที่มีกระแสข่าวมีรายงานข่าวเป็นการคาดการณ์นะครับล่าสุดครับทุกคนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมเปิดเผยว่านายทักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการพักการลงโทษถือเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่ได้รับการอภัยโทษด้วย โดยเป็นการปล่อยตัวพ้นโทษทันที การพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะนายทักษิณเท่านั้น แต่เป็นเพื่อผู้ต้องขังทุกรายที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาครับรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดเดี๋ยวกรมราชทัณฑ์จะเป็นผู้ชี้แจงต่อสาธารณะอีกครั้ง ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่าเมื่ออดีตนายกทักษิณเป็นอิสระพ้นโทษแล้วโดยไม่ต้องรอถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้การเมืองไทยจะเป็นยังไงจะวางตัววางบทบาทอย่างไร ความฝันที่อยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัวดูแลหลานๆจะเติมเต็มความสุขในชีวิตช่วงบั้นปลายนี้ได้มากน้อยขนาดไหนลองติดตามกันดูต่อไปนะครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ